<coughs> ก็สวัสดีนะครับผม FC Mobile EA Sport to the Game ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เงิน 200M จริงๆก็ 230M นะ ผมเอาไปซื้อนี่นะ ลิโอใช่ไหม Ferdinand นะครับ ก็ประมาณ 130M นะที่ซื้อมา ลิโอ Ferdinand ก็ เคยอยู่เวสต์แฮมนะ แล้วก็น่าจะย้ายไปแมนยู อันนี้ก็ตำนานเวสต์แฮมบ๊อบบี้ Moore หรือมอนะ ก็ จัด2ตัวนี้มารีวิวนะครับ ก็ อาจจะใช้ยาวๆ ส่วนดีแคนไลท์ก็ ไว้ก่อนนะ เพราะว่า ยังไม่มีคนขายนะครับ ผมก็เลยยังไม่ซื้อมานะ ส่วนเตเวสก็ ตอนแรกก็กะจะซื้อเม็ดแดงอะแต่ว่าพอดูค่าสถานะดู stat มันต่างกันนิดเดียวนะ OVR ต่างกันแค่1นะครับ ก็เลยใช้ทีมนี้ไปก่อน ก็มารีวิวกันเลยครับ ก็ จะรีวิวโหมด Manager นะ หรือเปล่า ใช่ไหม ก็ทีมก็หน้าตาประมาณนี้ครับ ปึ๊บ ส่วนนี้ ทีมเวสต์แฮมปัจจุบันนะครับ ทีมเวสต์แฮมปัจจุบันก็ OVR น้อยไปนิดนึง เพราะว่าตัวเก่งตัว OVR เกิน 85 มันมีแค่3ตัวนะ 4 ตัวนะ มีเบลามา มีวอร์ดพาว มีอันวาเลส แล้วก็คูดูสนะครับ ส่วนโบเว่น OVR มันยังไม่ถึงอ่ะ เวลาแบบพวกค่า stat อะไรเงี้ย มันจะได้น้อยนะตรงนี้นะ มันบวกแค่6ไง คือผมจะเน้นไปบวก10อะไรเงี้ย ผมไม่สนใจ ผมสนใจแค่ตรงนั้น โอเคก็ ส่วน Lampard ก็เดี๋ยวจะรอร่าง OVR 93 นะครับ ถึงจะตีเม็ดแล้วก็ค่อยบวกเอานะ เพราะตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ใช้นะครับ รอ OVR 93 นะ ก็ ประมาณนี้ จะอีกสัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์หน้าก็เป็นไปได้นะ วิวัฒนาการไอคอน เดี๋ยวผมอาจจะต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เฮ้ย พออัดคลิปแล้วช้าเลย แสดงว่าชัดเจนแล้ว เริ่มไปละ ต้องรีเกมบ่อยๆนะครับ ก็นี่นะ ก็เดี๋ยวเล่นอีกปุ๊บ มันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆละ เดี๋ยวน่าจะวันเสาร์หน้านะครับผมว่านะ 40 30น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะ ไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์หน้านะครับ ก็ได้แน่นอนนะ Lampard ร่างนี้ ก็โอเค เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยครับ รีวิวในโหมด Manager ก่อนนะ ถ้าชนะก็ แต่เพิ่งแพ้มานะ แล้วนึกได้ก็เลยอัดคลิปก่อน แท็กติกก็ มันจะเป็น ควบคุมเหรอ ควบคุมแล้วกัน โอเค เจอใคร เจอใครก็ได้ไง โอ้ แรงคนละระดับเลยน่ะ เจอบาซ่า เวสต์แฮมเจอบาซ่าไง อาการมันเป็นยังไง ไม่น่ารอดแล้วดูจากทรง เอาละไง เน็ตใครวะนะเน็ตผมเหรอ เอาละไง เอาละไง โอ้โหอันวาเลส <laughs> อันวาเลสโอ้โห เป็นตำแหน่งที่แย่มากเลยอันวาเลส โดนก่อนเลย เชี่ยเขาแบบ5 นาทีปะ เอาจริงๆอ่ะถ้าในเวลาจริงก็นาทีเดียวแหละโดนเลยน่ะ เรามันต่างกันเยอะไป ต่างกันเยอะไปหน่อย โอ้โห ไม่น่ารอด โอ้โหโหวอร์ดพาว เฮ้ยตัวเขาใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ ดูดิ ดูตัวเขาดิ ดูกองกลางดิ Ferdinand โอ้โห Ferdinand วิ่งออกไปเลยปะนะ โอ้โห ยังไงคูดูส มา Lampard ล่าง 90 ยังไม่ train ยังไม่อัพ โอ้โห ชิชาริโต้คือไม่ไหวอ่ะ คือ OVR พื้นฐานเขา 85 เองนะ ไม่ไหว ไม่ไหว นี่คูดูส แข็งแรงหน่อย โอ้โห หมดยิงติด กระโดดช้าๆ จบละ เกมนี้มันจบละตั้งแต่โดนเม็ดแรกละ โอ้โห ทำไมรีวิวฝั่งเขาอ่ะ ผมเสริมทีม 200M นี่ไร้ค่าเลยวะ จบละ เสริมทีม 200M ใครสั่งใครสอน 2-0 โอ้โหครึ่งแรก หรือว่าเวสต์แฮมมันต้องตั้งรับวะ ตั้งรับไหม ไม่มีอะไรจะเสีย นี่ไงตั้งรับ โจโคกูปิวหมด <laughs> แม่ง ทีมเขาแข็งแกร่งเกิน เดบอยโรนัลโด เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ยิงเลยอย่างเงี้ยยิงเถอะ ยิง แล้วก็เข้าโอ้โหเดอะบอย รีวิวอันนี้ไม่ได้มารีวิว Moore กับ Ferdinand นะรีวิวทีมเขาอ๋อ รีวิวทีมคู่แข่งว่ะ กูก็กระจอกงอกง่อย เมื่อไหร่จะมีร่างดีๆมา เชียร์ไม่ขึ้นแล้วเนี่ย สักลูกหน่อยโอ้โห แค่จับบอลมันยังไม่หนีเลย จะอะไรไปสู้เขา โดนยับเลยว่ะ ท้อ โอ้โห ปู่บ๊อบบี้ ปู่บ๊อบบี้ปู่ยืนมองลูกอ่ะ <laughs> ปู่ยืนมองลูกอ่ะ กูขายดีกว่า บอกว่าผมขายดีกว่าอย่างนี้ดูจากทรง <sighs> เดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกรอบนะครับโหมด Manager นะถ้า เขาไม่มีผลงานผมก็คงขายละผมไม่ไหวละ ตรงเป็นตุง <laughs> ตรงเป็นตุงว่ะ หรือว่ามันต้องเล่นเองวะ เป็นไปได้นะผมว่าอาจจะต้องเล่นเองแล้ว มัน5-0แล้วไงโหมด Manager <laughs> หรือเวสต์แฮมไม่ถนัดโหมดนี้ ขุนค้อนอาจจะไม่ถนัดโหมดนี้นะครับไม่เป็นไร <laughs> โดนไป5ลูกโอ้โห เรียบร้อย โดนไป5ลูกเลยว่ะโอ้โห แต่แรงมันก็ต่างกันอยู่นะใช่ไหม แรงก็ต่างไม่เป็นไร มา ขอตึงๆขอแบบเมื่อกี้เลย มี R9 ด้วยขอแบบมี R9 โอ้โหเจอใครวะนะ ระดับเดียวกันว่ะ เจอหน่อยเวสต์แฮมยูไนเต็ดลอนดอน เจอลอนดอนหน่อย ปึ๊บนี่ ของเขาไม่ตึงเท่าไหร่นะ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอา จุดโทษไว้เนี่ย <laughs> ไอ้ใครให้ Lampard ยิงวะ จบละ เอา Lampard ไม่ตีเม็ดด้วยว่ะ <laughs> แคปหน้าจอ นี่โอ้โหเชือดนิ่มว่ะ รีวิว Lampard <laughs> เขาวิ่งมาเอ้ย นี่รีวิว Ferdinand อุ้ยโอ้ยชิบหายละ ติดเล่นเขาเปิดโมงเขาเปิดโมง เอา เฮ้ยโอ้โห ตึงอยู่นะอย่างนี้ตึงอยู่นะ <laughs> เอ้ยเลี้ยงบอลออกเองวาย ผมจะรอดแล้วเนี่ย เอาอีกอะ แน่แน่ เอา เฮ้ย อะไรจังหวะนี้ชุลมุน ไอ้เชี่ยไม่ส่งบอลให้เขา อะไรวะนะ เฮ้ยเหมือนเขารู้อ่ะ นั่นแน่ แม่งทำฟาวบ่อยว่ะ เอาดิมาดิมาดิ ไล่บอลหน่อยน้องมาโถ พี่เด็กแมนซีนะ <laughs> มาดิมาดิ <laughs> นะนะโอ้ยอยู่ชิบหายละ เฮ้ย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  <laughs> เขาให้ใบแดงผมปะ เขาไม่ได้บอลอ่ะเฮ้ย ต้องป้องกันเน้นป้องกันละ เฮ้ยโถ เอา โอ้ย เฮ้ย เขาเฮ้ย จังหวะชุลมุน <laughs> ผมว่าเขาลนแล้วล่ะ <laughs> เล่นเอาฮาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย พี่มันแข็งไหมน้อง ไปไหนไปไหน อะเด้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 อ อะเด้ พี่อยู่นี่น้อง ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้ ส่งมั่วเลยว่ะ เฮ้ย น้องพี่มันเด็กแมนซีว่ะเขาต้องต่อบอลกันว่ะ ใช่ไหม เฮ้ยโอ้ อะไรอ่ะโอ้จบละ กำลังมันๆเลย ร้องเลยฝั่งร้องร้องร้อง คอนเวสแฮมแฟรงค์แลมปาร์ด เกิดนาทีที่7โอเคก็หนุกๆนะครับคลิปนี้ ไม่หนุกหรอกผมว่ามันปั่นมากนะ ขายดีป่ะนะ ก็คนดูคิดว่าไงครับเก็บหรือขายก็ บอกกันได้นะ อาจจะยังเทรนไม่เยอะเท่าไหร่ ทำภารกิจเทรน นี่มันก็ถึงแล้วล่ะ อ้าวค้างเลย ขุนค้อนขุนค้อน โอ้โห อ๋อผมไม่ค่อยเล่นโหมดอันนี้นะ โหมดดวลตัวต่อตัวนะเพราะว่าแบบ เล่นหลายดีไงก็เลยประมาณนี้ครับโอเค ก็เดี๋ยวผมคนดูคิดเห็นยังไงนะเก็บหรือขายนะครับ <coughs> ลิโอ Ferdinand กับมอ ถามว่าความแข็งแรงผมรู้สึกได้เลยนะตอนเล่นเมื่อกี้นะ ว่าสองตัวนี้เขาแข็งแรงอยู่นะ ความแบบ ตั้งรับนะโอ้117สภาพร่างกาย อันนี้ก็พอๆกัน119นะสภาพร่างกาย95แต่อันวาเลสนี่ผมไม่ค่อยชอบล่ะเห็นโหมด manager แบบโอ้โห มันไม่ได้อ่ะ ฝีเท้ามันไม่ได้อ่ะดูดิ ตำแหน่ง CB นะ แต่จริงๆก็ CDM นะ ก็โจโคนี่ก็พอได้อยู่ เตเวสนี่ก็ตัวแบกอีกตัวของทีมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ก็ ประมาณนี้ใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันได้นะว่าผมควรเก็บหรือขายดี บ๊อบบี้กับ Ferdinand นะครับ ก็ เพราะว่าผมขายตัวเม็ดแดงที่เป็นร่างกากไปแล้วไง อันนี้เป็นร่างเก่งของเขา ส่วนอันนี้ก็เป็นทีมปัจจุบันเวสต์แฮมนะ ก็ยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แหละ มันแบบ มันดูดิ ดูดิ ดูแบบจะบอกว่าไงอะ เนี่ยมันเหลืองอะคือมันไม่เก่งเท่าไหร่อะแต่มันก็ได้อยู่นะ แต่ เล่นไม่ออกอะผมเล่นไม่ค่อยออกอะ ถ้ามันแบบไม่เก่งอะก็เล่นไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยป่ะเม็ดไม่แดงไม่มีแรงเล่นนะ เดี๋ยวรอ Lampard ก่อน Lampard เดี๋ยว Lampard มาเดี๋ยวเวสต์แฮมได้เฉิดฉาย ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ